สวัสดีครับ วันนี้นะครับพบกับช่องสวนคุณพรชัยเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆไปรู้จัก ต้นยางเหียงนะครับ หรือว่าแถวภาคอีสานเขาเรียกว่าต้นชาดนะครับ ต้นชาดหรือว่าต้นยางเหียงเนี่ยนะครับ เป็นไม้นะครับวงยางนะครับตระกูลเดียวกันกับพวกยางนา ยางเหียง ยางพลวงพวกนี้นะครับ นะครับ ต้นยางเหียงนะครับอยู่คู่กันเลยนะครับสองต้นนะครับ เป็นต้นไม้วงยางนะครับ มีความสูงอยู่ที่ประมาณ สามสิบ เมตรบวกๆนะครับ เนื้อไม้ลักษณะการใช้งานนี่คล้ายๆกันกับต้นยางนาเลยนะครับ สังเกตดูต้นเขานะครับ จะตรงสูงชะลูด ถ้าคนที่ไม่รู้จักยางนาก็จะคิดว่าเป็นต้นยางนานะครับ <laughs> แต่ความจริงมันไม่ใช่นะครับ มันเป็นต้นยางเหียงนะครับ อ่า เป็นไม้วงยางเหมือนกันนะครับ ประโยชน์ของไม้ยางเหียงเนี่ยก็คล้ายๆกับยางนานะครับ ใช้ประโยชน์ได้เยอะแยะมากมายนะครับ สร้างบ้านได้นะครับ ทำเล้าไก่ได้นะครับ ทำคอกวัวได้นะครับ มาดูเมล็ดของยางเหียงนะครับ ครับ เมล็ดยางเหียงจะเป็นกลมๆนะครับ แต่มีปีกนะครับ มีปีกบินได้เหมือนยางนาเลยนะครับ แต่เมล็ดเขาจะกลมนะครับ ส่วนเมล็ดยางนานั้นจะออกแหลมๆนะครับ วันนี้ไม่ได้เอาเมล็ดยางนามาให้ดูนะครับ นี่คือเมล็ดของยางเหียงนะครับ ต้นยางเหียงนะครับ วิธีเพาะนะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆไม่ต้องเก็บเมล็ดเขาไปเพาะครับ รอให้ฝนลงสัก สี่ห้า ครั้งนะครับ พอฝนลงมา สี่ห้า ครั้งแล้วก็ถือเสียมลงมาที่ต้นยางเหียงเลยครับ นี่ครับ เขาจะงอกนะครับ แล้วก็เป็นต้นใหญ่นะครับ แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ นะครับ ต้นกล้าเขางอกออกมา เองนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเพาะไปทำอะไรเลยนะครับ อันนี้ก็คือธรรมชาติเขาเพาะให้นะครับ เพื่อนๆก็ถือแค่เสียมมาแค่นั้นเองนะครับ นี่ครับ ต้นแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ เร็วกว่าเราเพาะอีกนะครับ นะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ นะครับ ฝั่งนู้นก็มีนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ เนี่ยครับ ยางเหียงทั้งนั้นเลยนะครับ ถือมาแค่เสียมนะครับ ย้ำนะครับ ฝนลง สี่ห้า ครั้ง ถือเสียมมาใต้ต้นยางเหียงนะครับ เนี่ยครับ ธรรมชาติเพาะให้เราแล้วนะครับ เร็วกว่าเราเพาะเองอีกครับ อ่า เนี่ยครับ ยางเหียงสวยๆเลยครับ เดี๋ยวผมจะขุดไปชำให้เพื่อนๆดูสัก สามสี่ ต้นนะครับ อ่า ผมได้ถือเสียมมาแล้วครับ เนี่ยครับ ขุดมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต้นแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะครับ นี่ เราก็แค่เอาลงถุงดำแบบนี้นะครับ ใช้ดินปลูกต้นไม้ธรรมดาเนี่ยครับ แล้วก็กดให้แน่นครับ รดน้ำ อาทิตย์แรกก็วันเว้นวันนะครับ ส่วนอาทิตย์ที่สองก็วันเว้นวันเหมือนกันนะครับแต่อาทิตย์ที่สองเราช่วงประมาณสักบ่ายสามเอาเขาไปตากแดดสักหนึ่งอาทิตย์นะครับเพื่อให้เขาชินกับสภาพนะครับสภาพภายนอกนะครับและต้นเขาจะได้แข็งแรงเร็วนะครับ นะครับวิธีการเพาะยางเหียงก็ง่ายๆแค่นี้เองครับเพื่อนๆไม่ต้องยุ่งยากอะไรมากมายครับ นะครับเพื่อนๆอนุบาลไว้สามเดือนนะครับสามารถลงปลูกได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ